อ๋อ อันนี้ไม่เห็นสนุกเลย
อ๋อแบ่งเงินรางวัลเหรอ
เอ๊ะมีใครได้ดูแข่ง TFT แบบทุกเกมไหมครับ ในทัวร์ไทยอ่ะมันมีเจอไอ้วัวนี่บ้างไหมผมแค่อยากรู้ว่า pro player เขาซ้ายล้วนไม่ให้ได้เงินหรือว่าขวาตั้งแต่แรกไปเลยให้มันจบๆอุ้ย
Donation.
ขอดูเซนน่าบวกจ่าสี่แบกหน่อยครับ
มีคน donate มาว่ะขอดูเซนน่าบวก J4 แบกมาเลย ไอ้เน็กมาเกมนี้ได้ละ
ได้จะส่งเคสให้
เซนนา J4 ใช่ไหมได้เลยครับขอบคุณคุณอ่านว่าอะไรวะคนดีเหรอ
วิทูลวิทูลคนดีปะ
วิทูลคนดีขอบคุณครับ100 donation ได้เลยครับเอ้ยเดี๋ยวผมต้องซื้อ Slayer ไปดินี่ไง Slayer มันคือบอร์ดอะไรวะมันคือบอร์ด Slayer นั่นแหละ Slayer เยอะๆเราไป roll เวล7ทำจาวัน3ทำจาวัน3ทำเซนนา3
ทำเซตสาม
มันก็ไม่ต้องเล่นแล้วเซนนากับจาวันลาดแบกไม่เอา เอ้ยผมหยิบขวาได้ดิ too much value โคตรมันเลย
เอา เวนสองดาวไหม
NaKaMa 2025。
Richman Shop ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้เติมได้ 24 ชั่วโมง สามารถเติมเกม League of Legends หรือว่าจะเป็นเกม TFT แถมเติมบนเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดพร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด 10 เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกม แถมจ่ายได้หลายช่องทางทั้งเว็บไซต์และ LINE จะเติมเกมทั้งทีให้นึกถึง Richman Shop อุ้ย เอาเลยดีวะ เอา ทำไมวะได้2ดาวได้จากเคียเลย
ทูทิกทูทิก
เอามาเลย ทูทวยหัวคิกเหรอเราจะต้องทำตัวเป็น pro player นะครับก็คือขายทุกอย่างที่ไม่ใช้เพื่อเก็บตังค์ ทำไมเซนนาถึงไม่ค่อยได้เห็นคนใส่โชจินไม่ก็ทำไมเซนนาถึงไม่ค่อยได้เห็นใส่โชจินไม่ก็โกซูโกซูคือใครก็โกซูคือคุณซูใช่ไหมเซนนาใส่โชจินเก่งกว่าแอนิเมชันมันช้าหรือจริงๆไม่ต้องใส่ทั้งสองอันเลยก็ได้เพราะว่า auto attack เซนนา มี value มากกว่า skill เซนนาบางที skill เซนนามัน
ป๊อปปี้หกตัว
บางที skill เซนนามันไปไม่ถึงอะทูชิกได้
มีป๊อปปี้ไหม
อะไรมาบ้างได้ป๊อปปี้กับเวนเมื่อกี้เหรอ
ป๊อปปี้เวนแล้วก็นาฟิลิเอ๊ะไม่ผิดในอินเดลีนิเดลี
มันอ่านยังไงให้เป็นโกซูครับ ลองถามก็ได้
น่าจะเห็นแค่โอตัวเดียว ตัวนั้นคือกุลนี่หว่ามันไม่ใช่ GOO นี่หว่ามันคือ GUAN เลยนี่หว่า
ไซเฟอร์จะบวก damage หลังจากรับของใช่ไหมครับบอร์ดมันเลยอ่อนใช่ครับมันไม่ได้เหมือนเคบารอนที่กดข้ามเราได้เลือดไซเฟอร์กดข้ามไม่ได้เลยจะได้ก็ต่อเมื่อกดรับของแล้วเท่านั้น
กดข้างมาได้ลุ้นต่อ
กดข้ามไปลุ้นเกมในเกมหน้าเราอยู่ทีมเดิมปะเอ้ยเราอยู่ทีมพระจันทร์เหมือนเดิมเลยว่ะฮวงจุ้ยดีว่ะ
ก็ที่หนึ่งปะเกมเนี่ย
ไม่ที่หนึ่งเพราะว่าคนดู donate ให้กูเล่นที่อะไรก็ไม่รู้
ผมแบก
ผมไม่ได้โทษคนดูนะผมโทษดวงตัวเอง
พี่ผมมีกาลิโอไหม
เอามาทำอะไรไม่คนดูมัน
ไซเฟอร์
donate quest มาแล้วแค่โอเลยมึงวะไม่มีอะมีแค่วายตัวเดียว
จะทำชาโคสามเลยไหมหรือไม่เอา
เกมล็อกทีมหรือเปล่าผมรอดูเกมหน้าเลยไม่ทำดิทำแค่เซนนากับไอ้นี่ดิทำชาโก้3มันจะเล่นเซนนากับจาบอนโฟทำไมวะ
Slayer ทุกตัวสามไง
ไอ้สัสถ้า Slayer ทุกตัว3แม่งคือ comp เวนชาโคทั้งนั้นอะแค่เซนนา J4 คือของแถมผมไม่มี item ไอเซนนาเอ้ยไอ้นี่ไซเฟอร์เหรอนะอ๋อไม่ใช่เห็นเลยบัง2ดาวนึกว่าไซเฟอร์ขายเอา20 บาทไปเลยผมไม่เล่นเวน3ด้วยทำตาม quest มึงนะผมแค่ต้องการ3 บาท3ดาว2ตัวนั้น J4 ผมจะเป็นเอ้ยไม่คุ้มมาหยิบน้ำตา J4 ผมจะเป็นไททัน IE Hot ได้ไททันกับฮอตละเดี๋ยวเส้นหน้าเป็นของเหลือแล้วกันผมอยากเห็น J4 แรงๆอันนี้ก็คือ comp เวนป่ะแค่เปลี่ยนตัวแบกใช่จริงๆแล้วมันคือ comp เวนนั่นแหละแค่ไม่ทำเวน3
ไปกันต่อ
ไม่รู้กูเลือกขวา เฮ้ย อิสะ
เพิ่มเงินรางวัล
<laughs> เฮ้ยเน็กก็เล่นนั่นดิเอาหรือเน็กจะไม่โล
ไม่โหลไม่โหลเวก้านะ
เก่งจะได้
พี่ดูของผมหน่อย
ฉุนเหรอ
คิดยังไงเวก้า
ของก็โอ้ได้นาชอนเดี๋ยวก็เล่นได้แล้วไม่ต้องมีหรอกกันเบดอะพี่เล่นยังไม่มีกันเบดเลยนาชอโชจินคิ
ได้ได้เดี๋ยวลองโลดูถ้าโลเจอก็เล่นโลไม่เจอก็ไม่เล่น
ไม่เอามึงไม่ต้องโลหรอกให้กูโลคนเดียวพอละ
<laughs> นั่นแหละ ไม่ได้อยากโลอ่ะแม่งโลไม่เคยเจอเลย
อยู่ดีก็อยากโลเฉยเฮ้ยผมเอาเซนนายืนแถว2ได้นี่หว่าเรามีล็อกเก็ตยืนแถว2เพื่อให้ skill แม่งโดนเยอะๆเซนนาแม่ง skill แม่งโดนน้อยตัวลูกกาก
เนี่ยผมโลดีไหมสองดาวเนี่ย
ไม่รู้ตัดสินใจเอาเองไม่ก็รอดู item รอบหน้าพี่ไม่ทำอะไรพี่เก็บตังค์เดี๋ยวเลยตรงนี้เจเฟอร์ใส่ซิลเวอร์เมดอนโหดมากครับอ่านให้แล้วนะครับขอบคุณสำหรับสาระ
ไม่โล ขาจากนั้น
item artifact ที่แบบสมองบวมนะครับขอบคุณมากๆครับเล่น10เกมผมสามารถหา artifact ได้ไปแล้ว9เกมครึ่งนะครับขอบคุณมากครับ ผมแถมให้แล้วกัน J4 ใส่Power Core ครับเก่งมากครับโอเคปะโอเคปะโอเคปะขอบคุณมากครับสำหรับการใส่ item artifact คิดว่ากูไม่รู้เหรออ๋อบอกเฉยๆโทษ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 นามะอย่าโชคดีเขาสั่งให้ความรู้ ใช่ปะเล่น10เกมก็เจอแล้ว9เกม artifact อะง่ายๆปะ
ความรู้โคตรแน่น
ง่ายๆปะ artifact อะใครๆเขาก็หากันไอ้นี่พี่อย่างนี้จะชนะมอนปะดู
ผมจับภาพพี่เลย
<laughs> ชนะมันมีล็อกเก็ตไอ้บ้าแพ้ก็เวอร์แหละล็อกเก็ตให้โล่ตั้ง210หน่วย มันหาง่ายขนาดนั้นเหรอครับก็ใช่ไงผมถึงบอกไงว่ามันควรจะเป็นเรื่องที่เราต้องมานั่งถกเถียงกันปะผมเคยพูดเสมอ item artifact อะได้คือ lucky แบบหมายถึงว่ามันน้อยเกมที่เราจะได้เล่น item artifact ผมเลยใช้คำว่าได้ก็คือ lucky ถามว่าควรรู้ไหมมันก็ควรรู้ไว้ว่าแบบอ่ะก็อย่างน้อยก็ควรรู้ว่าถ้า item นี้มาควรเล่นกับตัวอะไรอะไรเงี้ย แต่ถามว่าควรเอามาคุยกันเป็นเรื่องหลักเลยไหมก็ไม่ แบบต้องมานั่งถกเถียงกันอะไรเงี้ยอุ้ยเนี่ยมันเนี่ยอย่างนี้เด็กๆก็ไม่อยากดูช่องพี่นะสิ แล้วแต่ครับ
มีคนเปิดไซเฟอร์ด้วยเหรอวะ
ช่อง TFT เยอะแยะครับ ก็เลือกเอาที่ชอบเลยครับ ไม่กีดกันกันอยู่แล้ว เจอยากครับ พอ roll พอเจอก็ roll ไม่ hit อีก item artifact ไหนนี่ J4 ตัวแรกยังไม่โผล่หัวมาสักตัวไอ้เหี้ยเริ่มฉุนและไอ้สัตว์อุ๊ยวิสเปนดิ้งไม่แต่ว่าวิสเปนดิ้งมันเก่งกับวิสเปนดิ้งน้อง ถ้า roll ไม่ hit แสดงว่าอะไร เอ้ยส่งเหี้ยอะไรมา J4 อ่ะ <laughs> กูรู้เลยอะเงียบๆแบบนี้แล้วอยู่ดีส่งตัวอะไรมา
เห็นแล้วอนาถเกิด
ฉุนว่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวก่อนนะ ถ้า J4 J4 บอท
ที่หยิบอะไรมา
วิสเปนดิ้งอะ
โอ้โหโอเคเข้าใจได้เหมือนผมเลย
J <laughs> ไม่ตกลงเน็กเล่น reroll บอกจะได้ช่วยหา
ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น
เอ้าอะไรวะ
ไอเทพไม่เหมาะกับ reroll อ่ะพี่ดูดิ ไม่อยาก roll ผมจะ roll เพื่อขึ้นเวล
ขาดว่าสี่ละอ๋อขาดเซตนินจาเอ้ยเซตนินจามาแล้วนี่ใน shop ขาดที่อะไร
ฮะมีเทคนิคจ่ายแล้วเหรอ
ใช่ <laughs> ก็วิสเปนดิ้งอ่ะกู roll ไปเรื่อยๆเวล6กู Slayer 6แล้วอะกูซวกไส้แตกอะ
แล้ว roll เจอ J4 เมื่อกี้
ไม่เจอ <laughs> กูเจอเซตก่อน J4 อ่ะมันก็ดูแล้วกัน
เอ้ยอย่างน้อยพี่ก็เจอเซน่านะ
เออจริง
อีกเกลิโอตัวไหม
เอาไปทำอะไร
สองดาวเอามายืน
อ๋อไม่มีครับ
เป็น บัตชั่นสี่
นี่มาแล้ว
Slayer 6ว่ะ
มัน preset มาก่อน J4 <laughs> ผมใส่ตัดฮิวเซนนาแม่งเลยสักแจนเบลวันนี้เราไปทำอะไรได้บ้างวะ ไอ้นี่ปะสเตอร์เลเกตสเตอร์เลเกตขออนุญาตลองเป็น build ที่ไม่มี Golden Ox นะ เพราะถ้าเกิดเป็น build ไม่มี Golden Ox แล้วมันเก่ง แสดงว่ามันเก่ง เฮ้ยไอเชี่ยติงฟ้าไอสัตว์เซนนา2ดาว เอ้ยซายา2ดาวเวล6 <laughs> ไอ้นี่ดู นี่ซายา2ดาวเวล6ก็ติงฟ้ามา What the fuck What the fuck bro ผมต้องหยิบดาบอ่ะของ J4 ครบละ J4 แม่งไม่ขี้เลยไอ้ช่างแม่ง J4 เป็นเหมือนแบบ fighter ล้วนเลยนะครับไททันฮอตแล้วก็สเตอร์เลเกตเชี่ยวติงฟาสวะติงฟาส standard เนี่ยเหรอ คุ้มป่าวะ เฮ้ยไอ้ NaKaMa โชว์เลยดิ โชว์โอ้โหไม่โชว์วะ
เก้าทองกับชิ้นส่วนไอเทมแบบสุ่ม
ชิ้นส่วน ได้เจนเบล
อันนี้คืออะไรอ๋อ
ไอ้นี่พี่มีเซต2ตัว <laughs> แต่รู้ไหมว่าพี่ไม่มีอะไรอะ
พี่มี J4 ยังไงล่ะ
<laughs>
ใครเขาไม่โหวตวะ
เออมันนานจังวะไม่ได้เลือกของให้เพื่อนด้วย <laughs> โหลดจ้า
อีกแล้วเหรอไซเฟอร์สองคน
ไม่รู้กูเซต2ตัวกูปลอดภัยแล้วเร็วๆดิโหวตเสร็จยังเนี่ยหลับแล้วมั้งมันขึ้นอย่างว่ามันโหวตเสร็จยังเนี่ย
ยัง
ใช่เหรอหรือขึ้นไปแล้ว
ยังใช่เหรอ
ไม่หมดเวลาแล้วนะไม่ได้ตังค์เนี่ยโหวตเสร็จแล้วนี่ทั้งนั้นอ่ะ
แสดงว่าไม่ได้
เซต2 J4 0 <laughs> คุณรู้หรือยังว่าทำไม ผมไม่ค่อยรับจริงๆก็รับได้นั่นแหละไอ้พวก quest force comp อะแต่ชอบเล่นตอนที่ rank มันตอนที่ไม่อยากไต่ rank แล้วกับเล่นในจังหวะที่อยากที่ตัวมันจะควรจะมาอะไร
ไอ้นี่ J4 5ตัวแล้วพี่
มันเล่นเฮียอะไร
กูเล่นออกมีเวกแล้วด้วย
แบ่งหน่อยดิ มันเอาไอ้นี่มาว่ะตัวโลเปิดรับเมนูนะครับไม่ผมว่าเปิดนานแล้วแต่จะเล่นเฉพาะตอนที่ตัวมันมาอันนี้มัน double up ผมเลยเล่นให้ได้ชิ้นส่วนกับสุ่มใหม่8ครั้งแต้มสุ่ม8ครั้ง
ชิ้นส่วนผมมีเซตตัวหนึ่ง
แค่รอบหน้าส่งมากูส่งดาวเลย อ่ะเซนนากูส่งดาวละเลขอะไรวะที่มันเล่นชนกูเนี่ย ไหนวะ นี่เลข7
เลข7ใช่
J4 5ตัวเขาโลเวลไหลเวล6ก็คือจะเล่นเกฟบิวนั้นจริงๆอ่ะ
ผมว่ามันน่าจะไปอันนั้นเอาเฟย
ไปเอาเฟแล้วเอาตั๋วโลมาทำไม ตั๋วโลไม่ติดต้นไม้นะ
ใช่
งงว่ะ
อาจจะไม่รู้
ตั๋วโลไม่ติดต้นไม้นะครับถ้าเกิดมันติดตอนที่มันฟรีอ่ะต้นไม้จะไม่เพิ่มให้นะถามครับเวลาเล่นไซเฟอร์ cash out แล้ว drop ไซเฟอร์ไป slay ง่ายกว่าเอา damage ไซเฟอร์ใช่ไหม อยู่ที่รางวัลครับส่วนตัวผมจะวัดที่รางวัลถ้ารางวัลมาเป็นไซเฟอร์ก็เล่นไซเฟอร์ต่อแต่ถ้ารางวัลไม่ใช่ไซเฟอร์ก็ drop ทิ้งไปเลยไร้สาระ กูจะเลเวล7แล้วกูยังไม่เจอ J4 เพิ่มเลย เรามาดูอะไรตลกตลกกันดีกว่าระหว่าง
ได้
Wish Spending 7 ไป 8 เนี่ย
ลืมส่งเซตให้
J4 จะกี่ตัวไอเน็กส่งมาเลยส่งมาเลยส่งตอนนี้มันนับรอบนี้ เออสวย
ได้ไข่วะ
โอ้ยเหี้ยแล้วได้ไข่ลกอีกไอ้เหี้ยแม่กูจะโลลก ไข่ เราเลเวล7แล้วนะนี่คือจุดที่เจอไอ้เฮียนี่เยอะแล้วนะชื่อเฮียอะไร
ปึ๊บ
ยังนะยังนะ ยังนะตอนนี้ยังนะ อิสัตจริงๆตอนเนี้ย ผมย้ายเลยป่าวะผมว่าย้ายก่อนย้ายก่อนย้ายก่อน เดี๋ยวค่อยย้ายกลับนะมาดู มันจะติดตลกเยอะเกินถ้าเรายังไม่ย้ายเซตเหมือนควายเล่นเกมนะกูยังไม่ย้ายตอนนี้
เซตสองนะจ๊ะแต่ว่าตัวดาวเดียวอะ
<laughs> 3ดาวก่อนค่อยคืนของครับ <laughs> เออว่ะเนี่ยเซ็ตของโคตรกากเลยก็แต่ว่า
โอ้พี่ผมแพ้ไซเฟอร์
อย่างน้อยของอันนี้มันกากแต่ข้อดีคือมันแรงจาก Slayer 6 AD มันเยอะทำไมแพ้ไซเฟอร์
โลบอร์ด
แต้ม roll แต้ม roll เอามาทำอะไรกัน เอามา roll ไง
ใช่เอามาลง
ใช่ปะแต้ม roll ก็แค่เอามา roll ครับอย่าไปคิดเยอะ น้องๆเขาชอบ รีรวยอยู่แล้วรีรวยหัวแหละ
ปึ๊บ
มีโก้
ขอเวโก้ได้ไหม
ได้ เฮ้ยพี่ roll ฟรีจาก augment นะมันเพิ่ม wish spending ด้วยวะ
คืออะไร
ก็วิสเปนดิ้งบอกว่าได้รับ XP ทุกครั้งที่ roll ไงแล้วพี่ roll ฟรีจาก augment ที่3อะ
อ่า
rolling for day อะพี่ได้วิสเปนดิ้งเด้งเด้อคนดูครับเราจะ roll 7จนไป8แล้วนะครับตอนนี้ขอย้ำผมจะ8แล้วนะเนี่ยผม roll อีกกี่ครั้งเนี่ย24หาร2 roll อีก12ครั้งเนี่ยผมจะเลเวล8แล้วนะยังไม่ได้ J4 เพิ่มเลยนะ อ๋อได้ตัวหนึ่ง กู roll จนจะเลเวล8แล้วเนี่ย
ผมก็โลช่วยพี่อยู่ไม่เจอเจโฟพี่อยู่สักตัวเลย
<laughs> รถสะพายตกหลุมอยู่รอแป๊บหนึ่งโอ้ยโดนใครยิงวะนะอ๋อมายันเวก เวก2ตัวเนี่ยนะ เบนซ์มันลกมากเลยไอ เซตเล่นไม่ได้อยู่แล้วป่ะมันมีคนเล่นเซตอยู่แล้วอะเซต นี่ก็เซต เซต2คนไอเน็กจะเวล8แล้วเว้ยเน็กอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวทนไว้เน็กบอกพี่บอกใคร <laughs> มึง roll จนเวล8ยังเนี่ยหรือยังไม่8
ทนไว้ผมสู้ ยังไม่แปลครับ
เวล7อยู่เอาเล่นกูเล่นออกเหรอ
ไม่กำลังเปลี่ยนเป็นดีวินี่แทน มันหกไม่ได้อะเพราะมีคนเล่นจาว่าเล่นจาว่าเยอะอะมันส่งจาว่าให้
ก็ติดจาวันไว้ตัวเดียว
ไม่ได้พี่ก็3 ดาวไม่ได้
<laughs> ไม่แต่ถ้าคนนั้นมันไม่3ไงคนนั้นมัน3แล้วเหรอ
ขอเมนูยูมี่ใส่อินเนอร์เวทติ้งล็อกเก็
มันจะสาวไปดิหรือเปล่า ไม่ได้วะ
ขอเมนูยูมิใส่ Innervating Locket เมนูลืมยาวขอบคุณมากครับวูดแต่200
ตกับของแท้งลืมหน้าครับ
donation เลยนะครับถือว่าเป็นเมนูแบบ donate มาปุ๊บเชฟแดกฟรีนะครับ ขอบคุณมากครับ200 donation ผมชอบนะเมนู Artifact ผมชอบเพราะผมหาไม่ได้อยู่แล้ว donate กันเข้ามาเยอะๆครับสำหรับเมนู Artifact ดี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 ไม่ได้ประชดนะผมชอบจริงเพราะว่ามันแดกไม่ได้อยู่แล้วใช่กินฟรีไม่ได้เรียกบิดบิดพ่อไงอย่าเอ๋ยควายกูทำไม่ได้บอกกูบิดบิดเฮียกูจะบิดหัวนมพวกมึงอะอะไรอะ
เจ็บแน่ๆ
โอ้ยมาอย่าเอ๋อน้องอันนี้เรียกบิดเหรอไอ้ควายอย่าเอ๋อดิสั่งยากเองบอกกูบิด
แต่ว่าผมขอแล้ว
ชกหน้าแม่งไอ้เหี้ยพิมพ์มั่วซั่วหมด รับได้แล้วมั้งตังไอ้สัส
ผมกดรับแล้วพี่
<laughs> ไม่รับสักที เชียเจโฟ2ดาวว่าไงล่ะอุ้ยได้ตังค์โบรต่อ Light become เอ้ยมีเออร์กอดอะเอาปะเล่นปะจะได้เก็บไว้ให้
ได้เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
I love the challenge. โอ้ยลกเบนเว้ย <laughs> บิดหัวนมเลยเหรอพี่ เป็นมุกไงเป็นมุกไอ้เหี้ยทำอย่างเนอะไม่เคยเล่นเกม TFT Artifact หาง่ายมากมั้งไอสัตว์ทำไมพี่ไม่เล่นตามที่เขา donate มาครับเขาอุตส่าห์เสียเงินมานี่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  อย่าอ่อนกูไม่รู้กูจะด่าคน donate หรือด่าคนที่บอกว่ากูบิดด่าคนที่บอกว่าบิดดีกว่าเพราะคนที่ donate เราต้องขอบคุณเขานะครับพวกเฮียนี่ไอ้สัตว์
เกือบชนะเฮ้ยผมแพ้ไซเฟอร์อีกแล้วว่ะ
<laughs> ไอ้คนนี้รับแล้วไซเฟอร์177มันเล่นไซเฟอร์ต่อหรอวะ
นี่ไม่รับเลย 300
ตัว M ใช่มันเล่นไซเฟอร์ต่อไซเฟอร์5แต่แต้มแค่177เองนะ
แต่ว่า2ยัง
2แล้ว2แล้ว4 ตัวละ
ผมมี2 ตัวนะ
เอาเฟหรือเอาเออร์กอด
เอา เออก่อนครับ
โอเคเพราะ
ขายเฟซไปแล้ว
ว่าเบนซ์มันเต็ม จะได้ไม่ซื้อเฟ
ส่งมายังอ่ะ
รอบหน้าไงบอกว่าเบนซ์มันเต็มขายไข่เลยมั้งไอ้เหี้ย
อ๋อ อ๋อนึกว่าส่งมาแล้ว นึกว่าส่งมาแล้ว ไม่นึกว่าส่งมาแล้วไงก็เลยยืนรออยู่ไม่ได้โลเลยเมื่อกี้
ไอ้ที่นี่พากูฉุนอีกคนไอ้สัตว์ก็พูดอยู่ว่ารอบหน้าเย็ดแม่
ผมก็ยืนรออยู่จะเจาะเมื่อไหร่จะมาวะ จะส่งมา
พูดอยู่ว่ารอบหน้าส่งได้เพราะเบนซ์มันเต็มมันทำอะไรไม่ได้ ส่งมายัง อีกคนก็ยืนรออีกคนก็บอกว่าเบนซ์เต็มไปนะ
กำลังเมมอยู่อ่ะ
โอ้จะตายแล้ว
ไข่แตกแล้วไข่แตกแล้ว
ไข่พี่ห้าอยู่เลยอะ ส่งไปแล้ว
I hear the innocent cry.
J4 เน็กมีเท่าไหร่นะไม่จริงๆ
สองตัว
พี่ว่าเน็กแต่เบนพี่แม่งเต็มว่ะรอรอบหน้าก่อนก็ได้ กำลังจะบอกว่าจริงส่ง J4 ตัวเล็กไปเรื่อยๆมันไวกว่าตัวใหญ่มันรอ6รอบตัวเล็กมันรอแค่4รอบ
ไอ้โอ้ยเกม
อะไร
ผมส่งคุณซูไปตอนแรกผมตีทิ้งสองอันตีแรกในเอเวอร์ชาวตีรอบสองคุณซูกลับมาเหมือนเดิม
ใส่แม่งของคุณตู
สามคุณซูตอนเนี้ย
เออนั่นแหละ
กูเลยไปแรงอ่ะทีเนี้ย
I hear the innocent cry.
สภาพ
เอา J4 ตัวเล็กมา เซนนา IE มันเหลืออะไรเมื่อเดี๋ยวของเนี่ยผมตีทิ้งแม่งให้หมดเลย ผมไม่อยากได้ของแท้งเลยเว้ย สัตว์ โอเคโอเคโอเค
อะไร
กูตีของแทงทิ้งสองอันกูได้ของแทงเหมือนเดิม
โชแกนหกตัว
เมื่อกี้พี่ว่าไงนะครับ
เฉยจะตายห่าละมีคนเล่นโชแกนไหมเนี่ย
ฉุนวะ เซนนาขาดเท่าไหร่นะไอ้ลาส3ดาวที่เกะกะวะไอ้ไข่กูก็ไม่แตกทันทีไอ้ที่ลกชิบหาย
แต้มสุ่ม11ครั้งกับสมบูรณ์
สมบูรณ์สมบูรณ์ สุ่มเยอะเลยสัตว์อุ้ยดีอยู่นี่อันนี้นี่ใช้ได้อยู่ ไอ้เน็กพี่จะเลเวล9แล้วอีกนิดนึง
เหมือนกันพี่ จาว่าหกตัวให้จาว่าสามตัว
ได้เหรองั้นพี่ขาด1ทั้งนั้นอ่ะเจอ1พี่จะได้เลิกโล
โชแกนหนึ่งโชแกนหนึ่งโชแกนหนึ่ง
ฮะ อ๋อ ไม่มีอ่ะเดี๋ยวโล40 บาทให้
เชี่ยวโรจนเวล9แล้วฮัลโหล
ไม่ แต่พี่ก็ไม่มีอันนั้นนะที่ส่งนะ แต่เราเน้นที่เผลอใช่ไหม
ใช่ ยังไม่เจอวะ
ไม่เจอเอาเฮียกูเวลเก่าแล้วผมต้องการ J4 อีกแค่1ใช่ไหมแล้วก็หาโชกาดให้เน็ก1 J4 พี่ว่ามันหมดพูลแล้วแน่เลยวะ
เป็นไปได้
ต้องฆ่าคนที่เล่น เอ๊ะไม่หมดดิถ้ามันต้อง3 ดาว2 คนถึงจะหมดอะยังไม่หมดหรอก
เย้ยแพ้เอาแต้มลงมาเอาแต้มลงมา
อ๋อจะหาโชกาดมีคนดักมาเนี่ยมึงเช็คยังเนี่ยไม่มีเอ้ยดุบไปเลยไปเลยชนะแล้ว
อีเหี้ย
จะได้ดุบ รีเดมแสง
สวย
ไออีกกี่รอบส่งอ่ะ
สองรอบอีกสองรอบ
สองรอบ ตอนนี้ผมเติมอะไรคุ้มวะ เติมนี้ก็ได้
มันสามดาวแล้ว
J4 มันนะ
ใช่ใช่
แสดง
ขาดตัวในพูอ่ะบีเหลือตัวเดียว
ไม่ก็ถ้าไม่พี่กำลังเช็คอยู่ว่าถ้ามีคนซื้อหนึ่งคนแสดงว่ามันหมดแล้วไง
อ้า ไอ้นี่สามดาว
ไอเชียนี่สามถ้ามีคนซื้อ J4 หนึ่งคนเท่ากับมันหมดพูแล้วไงหรือไม่เราต้องฆ่าคน J4 ก่อน
จะฆ่าไง
ทำอะไรไม่ได้ว่ะผมดูผมไม่เจอ J4 อะ อย่างน้อยโลเซนนาต่อ เพราะตอนนี้ J4 เหลือแค่ตัวเดียวในพูมันมีคนหนึ่งสามดาวไปแล้วไอเน็กมีสามตัว ซึ่งตัวเดียวในพูอะผมไม่รู้ว่ามีใครซื้อไปไหมเมื่อกี้พยายามเช็คแล้วก็มองไม่เห็นว่าใครซื้อนะ
ไม่เจอ
นี่แพ้ไซเฟอร์อะเลือดหนึ่งแล้วรอบหน้าต่อให้ผม roll J4 ตัวที่หกเจอไอเน็กก็ส่งไม่ได้
ผมก็ส่งไม่ได้ใช่
อะไรอะหยิบเลยผมต้อง roll เซนนาสามบอ นี้ดีกว่า เอา โมริโลออกแม่ง มัน Golden Ox เท่าไหร่อะ Golden Ox 6 J4 3ไอ้นี่สามไอ้นี่สามไอเน็กสู้ได้ป่าวะยากอะมันเป็น damage อะ
ไม่รู้อ่ะ
Die or something.
นะทำไมพี่เจอแอนนี่อยู่เลย
ก็มี10ตัวไหมเหรอเดี๋ยวครูอะ
ก็แสดงว่าไม่มีใครเล่นเลย
ไม่น่ามี
I hear the innocent cry.
ไอ้ที่เซนนาผมว่าจะไม่เจอ เออเจอแล้ว เฮ้ยพี่เจอ J4 ตัวสุดท้ายแล้ววะ
โอเครอบหน้าส่งได้
ไม่กูเราต้องรอด <laughs> ไอ้เน็กรอดอยู่แล้วนี่หว่า ผมเนี่ยต้องยื้อให้เน็กมาช่วย
เรารอด
แต่เน็กมันช้าเพราะว่าเป็นแค่โชกาสามดาว
ใช่
มาเร็วๆดิ เฮ้ยกูชนะเอง
กำลังไปกำลังไป
น่าชนะชนะชนะละ เฮ้ย J4 3แล้วมาดูตามบีฟ <laughs> แล้วผมไม่มีถอดของ J4 อ่ะ
อ้าว
<laughs> ผมไม่ผิดนะคนดู J4 มัน3ช้าเอง ก็คือถ้าจะถอดของอ่ะเอาคอนเทนต์หน่อยก็คือตีไอเทมลาดอ่ะคอนเทนต์ไปเลยตืม โอ้โห
ถือว่าแน่นอยู่
แซบอยู่นะ ก็แซบอยู่นะคะเท่าที่ดู <laughs> เท่าดูก็แซบอยู่นะคะวันนี้ AD 411ไอ้สัสฟันดิ J4 ปาดเพื่อหวังผล
นี่เจอเวกสามดาวอ่ะ
ปืด ฮะเจอใครนะ
เฮ้ยเจอไหมเจอเจอสามดาวไอ้นี่สามดาว
แอนนี่ดิเวกอยู่ที่กู3ตัวเวกจะ3ได้ไง
ผิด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 
กำลังไป
ยืนอยู่ยืนนาน
เฮ้ยเจโฟปัดล้มไปควายเฮ้ยไอ้เน็กชนะเหรอ
ๆโดนกูตบ ชนะ
สวยสวยงั้นเรา win lobby ละโชกัดเลือด30,000คือเหี้ยอะไรสัส ไอ้เหี้ยอ๋อมันฆ่าโชกัดเลือด30,000ไม่ได้
เวกมี5ตัว
เวกมี3ครับพอดูเมื่อกี้เจโฟปัดล้ม โอ้ ตาจะบอดตัวสาบาปัดลม
ใครมีเวกไหมครับ
พี่มี3 ตัวไง
โดนทีเผลอนะครับไม่ผมดูคนอื่นไง
อ๋อ
มิฟอร์จูนมิฟอร์จูนมิฟอร์จูน
เราต้องดักอะไร
มัน3แล้วมิฟอร์จูนปล่อยไปเถอะ
ไหนไม่3 นี่
เอ้ย 1 3 4 5
ในบอร์ดมันตัวเดียวนะ
6 7 อ๋อขาด2เพื่อนมี2ตัว
อ๋อเหรอ
ไม่เป็นไรยังไม่3ยังไม่3มันลงแค่ลงแค่1ดาว
อยากได้ดูดเลือดอะไม่มีตัดฮิวมีแล้วอ๋อจูกันเลย3ยังวะ
2ดาว
ยัง
เราแบง3ดาว
สายย่าเลียวหน้าพี่ว่าพี่ซื้อ4 บาทให้หมดเลยดีกว่า
ซื้อมิฟอร์จูนไว้ละ
แบดมีคนเล่นมั้ยเนี่ยเหมือนจะไม่มีปะ
ไม่เจอแล้ว
ไอ้พี่มีอาเฟีย2 ตัวเอ้ยพี่มีเวกตัวหนึ่งว่ะเน็ก
หายละ
เวกตัวสุดท้ายในภูอยู่ที่กูนะ
หายไป
ไม่ ฮะ เราทำเวก3ไม่ได้ ไม่เวก 3อะมึงควรให้กู
ทำไม
ไม่ใช่เพราะว่ามึงมี
ใช่
ก็คือตอนนี้แผนคือพี่ต้องส่งไปเน็กต้องส่งกลับแต่ต้องรออีกนานเลยอะมึงจะ2 ตัวได้ไงล่ะไอ้สัตว์ถ้าเอ้ยแต่เราได้แต้มละ เฮ้ยอีก2บอร์ดอะมิดฟอร์จูเอ้ยลิวน่าลิวน่าไอ้เฮียโลก่อน
เรียวหน้าเรียวหน้า
ลิวน่าลิวน่านี่อันนี้ ลิวน่าลิวน่า
ไม่ต้องเรียวหน้าเรียวหน้าเรียวหน้าหมดภูละ
อะไร
อยู่ผม2ตัวผมลงไปตัวหนึ่ง
เราชนะเราชนะเราชนะ เชียเจโฟได้คลิปน้องไอเทพอะไรวะเนี่ย ไอแค่อานาถเหรอเซนนาดีกว่า <laughs> เฮ้ยโพซิชั่น
ชนะแล้ว ปิด
มา
ผมไม่ได้
ปาดวันนี้เจโฟปาดเพื่อหวังผล ปรึก มันแรงไหมเนี่ย แต่ผมรู้ว่ามันถึกเลย ไอ้คนแรงยืนอยู่ข้างหลังอะผมเห็นคนแรงละข้างหลังอะ ถือปืนกระบอกใหญ่ๆอะปิ้ว โอ้ยตัวอะไรอะ
<laughs> เลือดอย่างเงี้ยเลย
<laughs> ยีในไดโนเสาร์
เออก่อนพี่เออก่อน เออก่อนเออก่อน
ดาว damage เซตเยอะสุดเมื่อกี้ ไอ้ damage เยอะเซตเยอะสุด
หนูก็รู้ครับว่าใครแบก
<laughs>
แอนนี่3ที่8 4
แต่มันน่ามันต้องหงีน้องเนี่ยแหละที่บาสามดาวมันจะไปที่หนึ่งที่สองได้ไงเพื่อนมันกากอ่ะเพื่อนมันเล่นไซเฟอร์อ่ะก็คือเน็กเจอ
ผมเนี่ย มันแค่เอาแล้วนะ
แอนนี่แต่ว่าแอนนี่มันติดโชกาดเข้ามาไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ใช่
อ๋อแอนนี่มันไม่มีแอนนี่ด้วยไงไม่มี AMP ด้วยกระสุนมันเลยไม่โดนข้างหลังมันเลยกากแอนนี่3ดาวเก่งใน AMP มากกว่า Golden Ox นะครับเพราะว่าไอ้กระสุนมันอ่ะอันนี้ข้อเสียคือมันไปเจอโชกาดไอ้เน็กใช่ไหมเท่ากับว่าแอนนี่มัน burst โชกาดไม่ได้กระสุนมันก็ติดโชกาดไปเรื่อยๆมีแค่ลูกเล็กลูกเล็กๆ
โดนทีเผลอไปซะ
ที่โดนตัวข้างๆอะไรแต่เราได้คลิป comp ตามสั่ง เกมแรกแล้วนะครับ comp ตามสั่ง J4 บวกเซนนาคนสั่งไม่ท้อคน Roll ไม่ทิ้งครับ <laughs> อันนี้คน Roll ไม่ทิ้งนะครับผมไม่ทิ้งเลยผม force ให้คุณเลย force สวยๆเลยไอ้แค่3ดาวด่าน9อ่ะไอ้3ดาวเวล9อ่ะ
ด่านห้า
แม่3ดาวเวล9อ่ะเวล9ด่าน5
อ่า
<laughs> สภาพ คนสั่งไม่ท้อคน Roll ไม่ทิ้งนะครับคอนเซปต์ไอ้ NaKaMa มีอยู่จริง เล่น roll บัตรเวลกับ10 <laughs> มันโกงไงวิสเปนดิ้งอ่ะโอเมนขี้โกงดูไอเน็ก roll เดี๋ยวจบกัด3ดาว
เออทีเผลอชิบหายอ่ะ
มัน roll รัวๆมันเก่งไหมวะผมว่ามันเก่งแหละแต่ว่า item มันต้องดีกว่านี้มันเก่งแล้วเราควรจะ3ดาวไวเว้ยถ้า3ดาวช้าหน่อยก็51 52อ่ะ3ดาวไวตัวละคร3บาทต่อให้3ดาวไวยังไงก็ด่าน5อยู่แล้วนะครับถ้าด่าน4คือคนเล่นเก่ง ด่าน5คือค่าเฉลี่ยแล้วกันตัวละคร3บาทอ่ะผมมองว่าด่าน5คือค่าเฉลี่ย
ด่านสามครับ
ด่าน3มึงเป็นใครเฮียมันเก่งเหรอวะเก่งแหละแต่ item ต้องไม่ใช่แบบนี้แต่มันก็แรงนะเมื่อกี้ต้องบอกว่าเก่งแต่ว่าสู้ meta ธรรมดาไม่ได้ปะผมสู้ TF ไม่ได้นะเมื่อกี้ผมแพ้ TF ด้วยซ้ำถ้าเน็กไม่มาช่วยอะสุดท้าย TF มึงดู TF ดิ TF มีแค่2กุนซู3อันดิแสงอันนึงใช่ไหม มีกุนซูแสงกุนซูธรรมดากูสู้ TF ไม่ได้แม่งซอยจน J4 ตายห่าบอร์ด
รู้ว่าตัวไหนเก่งกว่า
ปกติผมสู้ได้บอร์ดไอเนี้ยผมสู้ได้ บอร์ดไอ ไดเวน3ผมก็สู้ได้ก็เก่งแหละโดยรวมก็คือเก่ง
แต่สู้รีโลไม่ไหว
ต้องบอกว่าโดยรวมคือเก่งแต่ว่าไปสู้กับรีโลที่เป็น meta ในเว็บอะไม่ไหว เก่งไม่พอก็ได้แค่นั้นแหละ damage น้อยกว่าเซนนายแต่ถือว่าถึกไม่แต่มันต้องเล่นแบบนี้นะถ้าคุณจะเล่น J4 แบกอะ J4 แทงมันไม่เก่ง J4 นี้มันแรงกว่าไม่งั้นเซนนา damage ไม่พอ เหมือนเอาเซนนามายิงแล้ว J4 ก็ช่วยปิดอีกนิดนิดหน่อยๆปึ๊ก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 ไปเรื่อยๆ